สวัสดีครับทุกคนเชื่อว่าทุกคนนะครับจะเคยเจอปัญหาตัวนี้นะครับเวลาเราถอดพัดลมซ่อมนะครับหรือว่าถอดอะไรก็แล้วแต่นะครับหัวสกรูนะครับจะรูดนะครับแบบนี้นะครับไม่สามารถใช้ไขควงแขขันออกได้นะครับผมวันนี้ผมก็มีเทคนิคและวิธีที่ผมใช้นะครับในการที่จะถอดออกนะครับมาแบ่งปันนะครับก็มาลองดูพร้อมกันครับว่าจะทำอย่างไรนะครับผมก็นี่นะครับอุปกรณ์คนดูนะครับเป็นใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับผมที่ผมจะใช้นะครับไปดูวิธีกันนะครับผมก็จะทำการนะครับผ่าหัวสกรูนะครับใช้ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับก็ใครมีด้ามมันก็ก็ดีครับจะได้ถนัดแต่อันนี้ผมมีแค่ใบผ่านะครับลงไปกึ่งกลางนะครับทำแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็พยายามผ่าลงไป โอเคครับเราผ่าลงไปสักนี่นะครับประมาณนี้นะครับทุกคนดูใกล้ๆนี่นะครับ ผ่าลงไปนะครับให้เป็นลักษณะ นี่นะครับแล้วก็ผมจะใช้ไขควงแบนนะครับนี่กดนะครับเอาแรงกดหน่อย โอเคนะครับ นี่นะครับทุกคน ใช้ไขควงแบนนะครับ นั่นเห็นไหมครับ นี่นี่นะครับทุกคน ก็จะออกมานะครับออกได้นะครับผม เพราะว่าบางทีนะครับเขา ขันมาแน่นแล้วทีนี้เราไม่ออกแรงกดหรือว่าหัวไขควงนะครับรูดแล้วนะครับเรามาใช้มันก็เกิดการรูดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับเฉพาะหน้านะครับก็ผมจะใช้วิธีนี้นะครับผมก็สามารถนะครับถอดออกได้นะครับผมเราก็จะถอดอะไหล่ออกได้แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่าทุกคนเห็นไหมครับว่าไม่สายนะครับจะมีเสียงดังแก๊ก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 นะครับผมทุกคนดูนะครับมันกระตุกเห็นไหมครับว่าจะ เหมือนจะพยายามจะสายนะครับแต่ก็ไม่สาย นะครับ ลองดูนะครับว่า เกิดจากอะไรนี่นะครับทุกคนดูตรงนี้นี่นะครับ ทุกคนดูตรงนี้เห็นไหมครับว่าเหมือนกับเฟืองนะครับรูดหมดแล้วนะครับผมจะกดสายนะครับทุกคน อ่านะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้พัดลมของเราสายแล้วนะครับนี่นี่จะให้ดูด้านหน้า นี่นะครับ เงยหน้าขึ้นนิดนึง อ่า นี่นะครับ ดัดคอไปนู่นหน่อยนะครับ นี่นะครับแต่อย่าพยายามอย่าดัดคอบ่อยนะครับเพราะว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้เฟืองนะครับรูดนะครับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม